ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนามTOPสิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ นักเตะมูลค่าสูงสุดของโลกฉบับปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับ สิบ แฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนามูลค่า เก้าสิบหก ล้านปอนด์ นี่ถือว่าเป็นเด็กอาแจกอัมสเตอร์ดัมยุคเด็กนรกแตกที่เคยสร้างผลงานเอาไว้ในบนเวทียุโรปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้ผลงานของเขากับบาร์ซ่านับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมยังไม่มีอะไรเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ แต่ได้วัยที่กำลังเติบโตกำลังพัฒนาฝีเท้าในยุคของชาบี้ แน่นอนว่าแฟรงกี้เดยองจะถูกจับตามองในฐานะมิดฟิลด์ที่ต้องมาเดินรอยตามตำนานอย่างชาบี้และอังเดรสอิเนสตาสองตำนานผู้ยิ่งใหญ่แห่งถิ่นคัมป์นูฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยบวกกับทักษะอันยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพพร้อมบัญชาเกมในแผงกองกลางอย่างไรเสียมูลค่าที่ ซี ไอ อี เอส ประเมินเอาไว้ก็อยู่ในขั้นเฉียดร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวเชียวล่ะครับ อันดับ เก้า เปดรีจากบาร์เซโลนามูลค่าประเมิน เก้าสิบเก้า ล้านปอนด์ พอหนุ่มมนุษย์เหล็กแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะการลงสนามแบบไม่หยุดพักทั้งการเล่นกับบาร์เซโลนาทุกรายการและต่อยอดไปถึงทีมชาติสเปนชุดยูโร สองพันยี่สิบ ต่อไปถึงโอลิมปิกเกมณญี่ปุ่นเรียกได้ว่าซีซั่นเดียวพี่แกเลี้ยวไปลงเล่นมากกว่า เจ็ดสิบ นัดไอสัตว์คนหรือเหล็กกันแน่แม้ว่าซีซั่นที่แล้วจะได้แค่แชมป์โกปาเดเรกับบาร์ซ่ามาครองเพียง trophy เดียวแต่ก็ดีพอทำให้แฟนบอลได้รู้จักฝีเท้าของเขาถึงตัวเล็กแต่ใจโคตรใหญ่อนาคตน่าจะขึ้นมามีบทบาทสำคัญทั้งในสโมสรและทีมชาติสเปนอย่างแน่นอนเหมือนที่เจ้าตัวนะครับได้รางวัลโกลเด้นบอยประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาครอบครองไปเรียบร้อยวันนี้มูลค่าของเปดรีอาจจะยังแค่ เก้าสิบเก้า ล้านแต่ในอนาคตนะครับอาจจะมีพุ่งสูงกว่านี้ได้มิเช่นนั้นบาร์เซโลนาคงไม่ตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้แบบเวอร์วังถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรเพราะว่าเขารู้ดีว่าจะไม่มีวันเสียเพชรเม็ดงามจากมือไปอย่างแน่นอนสำหรับผู้ชายคนนี้ อันดับที่ แปด รูเบน ดีอาร์จากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่าประเมิน หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์ นี่คือผู้เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรือใบสีฟ้าอย่างแท้จริงสำหรับรูเบน ดีอาร์ตประกันหลังทีมชาติโปรตุเกสเพราะหลังจากที่เป๊ปนำมาเป็นตัวหลักเขาก็ตอบแทนด้วยการพาเรือใบสีฟ้ากลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันทีแข็งแกร่งเก่งลูกกลางอากาศทางบอลก็โคตรยอดเยี่ยมขึ้นมาจบสกอร์ได้โคตรบ่อยค่าตัว หกสิบสอง ล้านกลายเป็นถูกแสนถูกไปเลยแม้ว่าการย้ายทีมของดีอาร์นะครับคงไม่เกิดขึ้นเร็วนี้เพราะว่าเจ้าตัวต่อสัญญากับเรือใบสีฟ้าออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่คุณดูมูลค่าตอนนี้สิครับเขาตีราคาสูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์สูงเป็นเท่าตัวและเป็นเซนเตอร์แบ็กคนเดียวที่มีลิสต์ติดท็อป สิบ นั่นเนี่ย อันดับที่ เจ็ด อัลฟองโซ เดวิสจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมูลค่าประเมิน หนึ่งร้อยสอง ล้านปอนด์นี่เป็นจรวดทางเรียบตำแหน่งแบ็กซ้ายของบาเยิร์นเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นเรื่องความรวดเร็วคล่องตัวและไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งๆที่มีรูปร่างสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับโดยนัดที่เขากลายเป็นแข้งโด่งดังชั่วข้ามคืนนั่นคือการพาทัวร์ใส่แนวรับเชลซีจนหอบแดกสมัยเจอกันในศึก ยู ซี แอล เมื่อสองปีที่แล้วเดวิสคือนักเตะที่เกิดมาด้วยความยากลำบากถือว่าเป็นนักเตะลี้ภัยแต่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาฝ่าฟันฝึกฝนจนนำพาสู่ทัพเสือใต้ซึ่งซื้อตัวมาจากแวนคูเวอร์ไวท์แคปค่าตัวราวๆ สิบสองถึงสิบสาม ล้านแน่นอนว่าบาเยิร์นก็เสี่ยงเหมือนกันที่ซื้อเขามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างถูกตอบไปหมดแล้วว่าค่าตัวของอัลฟองโซเดวิสคุ้มค่าหรือไม่เขาก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของบาเยิร์นมีส่วนสำคัญทั้งเกมรับและเกมรุกอันแสดงแห้วเชื่อว่าผู้ชายคนนี้คงอยู่บนหลังเสือบาเยิร์นไปอีกนานไม่น่าจะได้ย้ายง่ายๆแต่เมื่อถูกตีเป็นมูลค่านะครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่แหละครับ อันดับที่ หก จูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มูลค่าตีประเมินหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์ เสือเหลืองเป็นเหมือนสโมสรที่พร้อมให้โอกาสกับดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉายโดยเฉพาะนักเตะอนาคตไกลจากอังกฤษที่ไม่อาจสอดแทรกขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ดูตัวอย่างอย่างจาดอนซานโชที่โด่งดังจนพลุแตกและย้ายไปอยู่กับแมนยูคนนั้นก็แหละครับตัวหลักส่วนจูดเบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่ตามรอยซานโชอย่างแท้จริงครับก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ดอร์ทมุนด์พร้อมกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่โดยเชื่อว่าเขาจะอยู่กับเสือเหลืองอีกไม่นานเพราะตอนนี้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับจ้องกันตาเป็นมันและฝีเท้าผู้ชายคนนี้ก็มีแต่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆดังนั้นมูลค่าเรื่องฝีตีรวมถึงอายุที่ยังใช้งานได้ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ทำไมมันเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์กันล่ะเนี่ย อันดับห้า ฟอร์เรนเวิร์ดจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมูลค่าประเมินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์ เลเวอร์คูเซ่นถือว่าเป็นสโมสรจากเมืองเบียร์ที่บ่มเพาะแข่งดีๆออกมาสู่วงการลูกหนังมากมายอย่างคนที่ขายได้ราคามหาศาลก็คงจะหนีไม่พ้นไคฮาแวร์ตที่ปล่อยไปอยู่กับเชลซีได้ค่าตัวราวๆเจ็ดสิบเอ็ดล้านแม้ว่าห้างขายยาจะเสียนักเตะตัวความหวังไปนะครับแต่พวกเขาจะมีคนใหม่ขึ้นมาทดแทนเสมอซึ่งคนคนนั้นก็คือฟอร์เรนเวิร์ดเจ้าหนูแนวรุกวัยสิบแปดปีที่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่แบบเต็มตัวในซีซั่นนี้ใครที่ติดตามบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นประจำนะครับต้องรู้จักคนนี้อย่างแน่นอนซีซั่นนี้ยิงไปแล้วห้าประตูในเกมลีกผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็น wonderkid ในวงการลูกหนังเยอรมันและเป็นคนสำคัญที่ช่วยให้อินซีเหล็กรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นนักฟุตบอลที่เล่นได้ทั้งปีกตรงกลางอนาคตก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากถึงขั้นที่มีการตีมูลค่าให้สูงติดระดับ top five ของโลกไปแล้วนะครับเนี่ย อันดับที่ สี่ เมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่าประเมินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองล้านปอนด์ ช่วงออกสตาร์ทซีซั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องถือว่าเมสันกรีนวูดฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจเลยครับสามารถทำประตูสำคัญสำคัญให้กับแมนยูได้หลายลูกเล่นเบียดเอารุ่นพี่หรือนักเตะดังๆไปนั่งสำรองได้เยอะเหมือนกันผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองและเป็นแค่ไม่กี่คนที่ได้ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่และได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอจุดเด่นของไม้เขียวนะครับคือการจบสกอร์อันเฉียบคมรวมถึงยิงได้สองเท้าตีนซ้ายตีนขวารุนแรงแม่งพอกันเชื่อว่าอนาคตนะครับเขาคงจะมีบทบาทกับทีมมากกว่านี้ไปตามวัยวุฒิที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ว่ากรีนวูดจะรักษาฟอร์มและมาตรฐานการเล่นได้ดีกว่านี้มากแค่ไหน และที่สำคัญนะครับเขาจะเป็นแข้งเลือดสิงโตคำรามรุ่นต่อไปที่ต้องแบกความหวังคว้าแชมป์นานาชาติมาครองให้จงได้ในอนาคตแหละครับ อันดับที่สามเออร์ลิงฮาแลนด์จากบอรุสเซียดอร์ทมุนด์มูลค่าประเมินหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านปอนด์จับตาดูกันให้ดีๆเลยครับซัมเมอร์นี้ชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์จะถูกเขียนเป็นไฮไลท์ว่าปลายทางต่อไปจะไปลงสถานีได้เพราะว่าตอนนี้มีทั้งบาเยิร์นเชลซีแมนซิตี้เรอัลมาดริดบาร์ซ่าพร้อมจะจ่ายโคตรหนักเพื่อคว้าตัวหอกทีมชาตินอร์เวย์รายนี้ไปอยู่ในทีมให้ได้ตอนนี้ฮาแลนด์สามารถตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในดาวยิงชั้นนำของลีกยุโรปนับตั้งแต่ย้ายจากเรดบูลซาลซ์บวร์กมาอยู่กับดอร์ทมุนด์พี่แกโชว์ความเป็นเพชฌฆาตหน้าประตูให้เห็นกันแล้วต่อเนื่องขนาดปีนี้นะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ถ้าว่าลงสนามไปสิบเอ็ดนัดพี่แกซัดไปแล้วสิบสามลูกฟอร์มแบบนี้ค่าตัวในยุคปัจจุบันนะครับต้องมีมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่นอนอยู่ที่ว่าตัวเลขจะไปจบที่เท่าไหร่หลายคนอาจจะงงว่าทำไมฮาแลนด์ถึงอยู่อันดับสามอาจจะเพราะว่าซัมเมอร์นี้มีข่าวว่าค่าฉีกสัญญาจะลดลงมาเหลือประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่จากการประเมินของ ซี ไอ อี เอส ก็บ่งบอกเลยครับว่าฮาแลนด์ยอดเยี่ยมมากเพียงใด อันดับที่สองฟิลโฟเดนจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มูลค่าประเมินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์จินตนาการถึงเรือใบสีฟ้าคุณจะนึกถึงนักเตะราคาแพงที่สโมสรซื้อมาเพื่อคว้าความสำเร็จใช่ไหมครับอย่างชุดปัจจุบันก็จะมีพวกรูเบนดีอาร์ตเควินเดบรอยริยาดมาเรสราฮิมสเตอร์ลิงแต่กระนั้นครับมีอยู่เด็กอยู่คนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่เด็กนั่นคนนั้นก็คือฟิลโฟเดนในวัย ยี่สิบเอ็ด ขวบนะครับเจ้าหนูรายนี้ประสบความสำเร็จมากมายเหลือเกินทั้งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสามสมัยรวมไปถึงเคยเข้าชิงยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษมาแล้วการเป็นเด็กลูกหม้อของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้ย่อมไม่ธรรมดาเด็กคนนี้มีทักษะอันยอดเยี่ยมจ่ายบอลก็โคตรแม่นจบสกอร์โคตรคมถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องเอามากๆอนาคตก็รอเห็นเป็นตัวท็อปของโลกลูกหนังได้เลยครับยิ่งถ้าเขาเสริมบารมีในการเป็นแชมป์ยุโรปได้แล้วก็มูลค่าอาจจะสูงยิ่งกว่านี้แต่ถึงกระนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเสียแชมป์ที่เขาเคยครองอันดับหนึ่งมาเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าอันดับหนึ่งปีนี้ได้แก่ วีนิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดมูลค่าตีประเมินหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านปอนด์เห็นเงียบๆอย่างนี้นะครับพี่แกมีส่วนร่วมกับเรอัลมาดริดเพียบนี่คือแนวรุกที่ราชาชุดขาวซื้อมาในช่วงสี่ปีหลังแล้วมันก็คุ้มค่าเกินราคาแถมยังใช้งานได้อีกนานเพราะอย่างเอเดนอาซาหรือลูก้าโยวิชยังไม่มีผลงานอะไรจับต้องเลยสักนิดหากราชาชุดขาวนะครับมีคาริมเบนเซม่าเป็นเดอะแบกในเรื่องการยิงประตูตอนนี้เจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์ก็เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนให้ทีมมาดริดมีการเข้าทำที่อันตรายมากยิ่งขึ้นทั้งทักษะฝีเท้าอันเหลือล้นสปีดอันจี๊ดจ๊าดพร้อมกับการปรับปรุงการจบสกอร์ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดซีซั่นนี้กดไปลีไปแล้วทั้งหมดสิบประตูทางทางที่สามซีซั่นก่อนหน้านี้ซัดรวมกันแค่แปดประตูเท่านั้นซึ่งยังมีแอสซิสต์ให้พี่ๆซัดตรงตาข่ายกันอีกเกือบสิบครั้งด้วยซ้ำแน่นอนแหละครับว่าด้วยผลงานแบบนี้วีนิซิอุสมีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆอายุยังแค่ยี่สิบเอ็ดพัฒนาได้อีกโคตรไกลเราจะมารอดูกันว่าไอ้หนุ่มชาวบราซิลรายนี้นะครับจะสามารถช่วยเรอัลมาดริดกลับมาทวงบัลลังก์ลาลิก้าสเปนในปีนี้ได้หรือไม่ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก ซี ไอ อี เอส บริษัทวิเคราะห์สถิติด้านฟุตบอลและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ